สวัสดีค่ะจากฟาร์มาทอล์กนะคะ ถามว่าทำไมเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะคะ สารพันปัญหาอาการต่างๆ มันถึงได้ลุมเร้าเราเข้ามากันเต็มไปหมดเลยคำตอบก็คืออยู่ที่ฮอร์โมน เพราะว่าเมื่อก่อนเราเคยมีฮอร์โมนที่เขาช่วยส่วนต่างๆทำงานทำให้ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันทำงานได้เป็นอย่างดี แต่พอเราฮอร์โมนขาดแบบนี้ค่ะ ส่วนต่างๆของร่างกายมันก็ทำงานไม่ดี ร่างกายมันก็รวน มีอาการเต็มไปหมดเลย ตั้งแต่อาการทางด้านอารมณ์ขี้หงุดหงิดเวียงวีน มีวิตกกังวลซึมเศร้ามีผิวที่เป็นฝ้าเป็นกระผิวไม่ดีเหี่ยวย่น หรือว่ามีแบบรู้สึกแห้งๆมีอะไรมาไต่ช่องคลอดที่มันก็แห้งแสบคันไปพร้อมๆกับผิว แล้วก็ยังมีอาการนอนไม่หลับปวดข้อปวดขาคือสารพันปัญหาเต็มไปหมดเลยอะค่ะ ถามว่าแบบเนี้ยผู้ชายเขาไม่เป็นกันบ้างหรอ ทำไมมันไม่แฟร์เลยแบบเนี้ยค่ะ จริงๆแล้วผู้ชายเขาก็เป็นเหมือนกันนะคะ ในการที่ฮอร์โมนของเขาจะลดลง แต่ว่าฮอร์โมนของเขาอะค่ะ มันลดลงอย่างค่อยเป็นค่อยไป คราวนี้ร่างกายมันก็เลยปรับตัวทัน พอปรับตัวทันเนี่ยเขาก็เลยไม่ได้แสดงอาการเยอะเท่ากับผู้หญิงอย่างเราเรา แต่ผู้หญิงอย่างเราอะค่ะ มันเหมือนเรามีฮอร์โมนมาอยู่ของเราดีๆอะค่ะ แล้วฮอร์โมนมันก็ลดลงไปฮวบเหมือนเราตกเหวเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน แล้วมันก็มีอาการเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คราวนี้เราจะทำยังไงกับมันดี เราควรจะเอาฮอร์โมนเข้ามาเติม เอาเอสโตรเจนเข้ามาเติมเพื่อแบบให้ฮอร์โมนมันไม่ลด เอาง่ายๆคือให้มันไม่ตกเหวดีไหมแบบนี้ค่ะ จริงๆคือมันไม่ได้ค่ะ มันผิดธรรมชาติ เพราะอะไร เพราะยังไงร่างกายของเราอ่ะ มันก็ต้องแก่ลงทุกวัน ฮอร์โมนยังไงมันก็ต้องลดลง เราไปฝืนมันไม่ได้ เพราะยิ่งฝืนก็จะยิ่งแย่ลงแบบเนี้ยนะคะ เวลาเราตกเหวอะค่ะ การที่จะทำให้เราถึงพื้นอย่างปลอดภัยก็คือเราต้องใส่ร่มชูชีพถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใส่ร่มชูชีพ แล้วเอสโตรเจนไม่ใช่ร่มชูชีพค่ะ มันคือการฝืนธรรมชาติ แต่ร่มชูชีพที่แท้จริงก็คือไฟโตเอสโตรเจนค่ะ หรือว่าเอสโตรเจนที่มันมาจากพืชนั่นเอง ตัวนี้ค่ะมันจะทำหน้าที่หลอกให้ร่างกายเนี่ยเข้าใจว่ายังมีเอสโตรเจนอยู่ ร่างกายก็เลยไม่ได้แสดงอาการออกมา ค่อยๆให้เอสโตรเจนของร่างกายของเราอะค่ะ มันลดลงลดลงกระทั่งเราถึงพื้น คราวนี้พอเราถึงพื้นแล้ว ต่อให้ร่างกายจะไม่มีเอสโตรเจน มันก็ไม่เป็นอะไรแล้วแบบนี้ค่ะ แล้วถามว่างั้นเอาแบบนี้ได้ไหม เราอะค่ะ ขอแบบตกเหวมาเลยทีเดียวรวดเดียวให้มันจบ คือการเปรียบเทียบอะค่ะ มันคือการตกเหวทีเดียวรวดเดียวจบ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ กระบวนการลดลงของตัวฮอร์โมนเพศหญิงที่บอกว่ามันแบบลดลงอย่างรวดเร็วอะค่ะ จริงๆมันใช้เวลาเป็นแบบสิบปี บางคนยี่สิบปี ถามว่าแล้วถ้าเรามีอาการนะคะ เราจะสามารถทนอาการตรงนี้ได้ถึงสิบปี ยี่สิบปีไหม เพราะฉะนั้นทางแก้ที่มันง่ายกว่านั้นคือเราติดร่มชูชีพใส่ไฟโตเอสโตรเจนให้กับร่างกายของเรา แล้วถามว่าไฟโตเอสโตรเจนมีอะไรบ้างอะนะคะ จริงๆแล้วมันก็จะมีสารสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากกาวเครือ สารสกัดจากตังกุยเกาหลี แต่จริงๆแล้วค่ะ ตอนนี้ที่นิยมก็คือสารสกัดจากตังกุยเกาหลี เพราะว่าเขาอะค่ะมีวิจัยมาทั่วโลกแล้วก็ใช้กันมาหลายสิบประเทศแล้ว แล้วก็ผ่านทั้ง อย.อเมริกา อย.
ยุโรป อย.ของแคนาดา อย.ไทยผ่านอยู่แล้วแน่นอนแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เชื่อถือได้ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของประสิทธิภาพด้วย ลองดูนะคะ การที่เราอยู่กับการมีฮอร์โมนลดลงอย่างรวดเร็วด้วยร่มชูชีพ หรือว่าไฟโตเอสโตรเจน หรือสารสกัดจากตังกุยเกาหลีตัวเนี้ย ยังไงรับรองเลยค่ะว่ามันจะทำให้ตัวอาการของการมีฮอร์โมนแปรปรวนของเราตรงเนี้ยลดลงอย่างแน่นอนเลยค่ะ